สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาขับรถไฟอีกแล้วนะครับ ไปกันเลย วันนี้เราจะเอารถไฟคันสี สีนี้เนาะ สีเหลืองแดงเนี่ย เหลืองแดงแล้วกัน ไปกันเลย อันไหนดีล่ะ ไปอันนี้ก่อนแล้วกันครับง่ายๆ อันที่สาม อันนี้เพิ่งหัดเล่นนะครับ อ่า นี่รถไฟเรามาละ สวยไหม เชิญผู้โดยสารขึ้นรถไฟกันเลยครับผม เราจะไปสถานีอะไรดีไม่รู้ อ่า เราเร่งคันเร่งแล้วครับ เดี๋ยวกดวอร์ดก่อน กดอะไรเขานะ วอวอวูดวูด อ่า เป็นไง <laughs> อันนี้ความเร็วเริ่มขึ้นนะครับ เราจะตรงกลางได้ เราจะเลี้ยวซ้ายแล้ว กดเลี้ยวซ้ายไปหนึ่งครั้ง กดวูดเล่นอีกที วูดวูดวูด <laughs> เอาเลี้ยวขวา เอาไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องกด เริ่มงงแล้ว เริ่มงง อะไรอ่ะ รถไฟจอดป่ะ รถไฟจอดอยู่นะ โอเค เขาจอดให้เราไปครับ เราไปก่อน สักพักเราก็เลี้ยวซ้ายเลย ชัวร์ อ๋อ นี่รถไฟเขาจอดอยู่ เอ่อ กดกดวูดก่อน กดวูด เดี๋ยวพวกออกมารถชนกันระเบิดเถิดเทิง ตรงไปครับ ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอักษรให้เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้าย ทักทายเพื่อนก่อน ดูผู้โดยสารซิเป็นไงบ้างข้างในรถเรา โอ้โห โอ้นี่ห้องโดยสารเรานะ โอ้ผู้โดยสารนั่งดีอยู่ โอเค รีบบอกไปก่อน เดี๋ยวเลี้ยวไม่ถูก ไปครับ เลี้ยวซ้ายไป ซ้ายสิครับ ซ้าย ใช่ครับ ทักทายเพื่อนก่อน รถไฟสีส้ม บัดดี้ เป็นไงบ้าง สบายดีไหมล่ะ เฮ้ย ข้างหน้ามีควันขาวๆ เหมือนมีรถไฟกำลังวิ่งมา นี่ ตอนนี้เราวิ่งอยู่เลนกลางนะครับ เรากำลังจะไปส่งผู้โดยสารนะ ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ด้านล่างเนี่ย นี่เร็วมากเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตกรางเปล่าไม่รู้นะ กดวัวก่อน เออ อย่าตัดหน้านะ อย่าตัดหน้านะ ไม่ต้องบอกด้วย ไม่รู้ว่าสถานีเมื่อไหร่จะถึงครับเนี่ย บีบ บีบก่อน บีบก่อน สถานีเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาเลี้ยวขวาสิครับผม เกือบแล้ว ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายนี่น่าจะชนกันระเบิดระเบ้อเลยเนี่ย ขอบคุณมากครับที่จอดให้ โอ้ เห็นถนนไหม มีถนนสะพานแขวนข้างหน้านะ ไกลๆนู้น น่าจะใกล้ถึงสถานีแล้วนะครับ อ่า ใกล้ถึงสถานีแล้ว บีบแตรก่อน อ่า เราลดความเร็วแล้ว ลดความเร็ว ลดความเร็ว ลดความเร็วลง อ่า ลดแล้วครับ พอแล้วครับผม อ่า นี่ก็ลดความเร็วลง อ่า พอใกล้ถึงสถานีเราก็ค่อยเหยียบเบรกนะครับ กดบูดกดบูด เผื่อมีผู้โดยสารลงมาเดินเล่นบนรางรถไฟนะครับ นะหลบนะหลบนะ ใกล้ถึงแล้วเริ่มช้าแล้วชะลอชะลอ ชะลอความเร็ว เข้าไปแบบช้าๆกรึบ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  หยุดอย่าเบรก เชิญลงได้แล้วครับท่านผู้โดยสารขณะนี้ถึงชานชาลาที่ท่านควรจะต้องลงได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการมากเลยครับโอ้โหนี่เยอะแยะมากมายเลยคนเอานี่โฆษณาอีกแล้วนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาส่งผู้โดยสารกันใหม่ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ